สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาฟาร์ม candy นะครับ ก็จะมาสอนฟาร์มนะครับ ก็มาฟาร์มอยู่ที่เกาะสุดท้ายนะครับ เกาะมาใหม่เลย เกาะ 2,500 นะครับ 2,400 2,500 เราก็ฟาร์มได้นะครับ แต่แล้ว ว่ามันจะ drop หรือไม่ drop ก็แค่นั้นนะครับ ผมก็ตีมานานเหมือนกัน 2 วันละ กว่าจะได้ ก็วันนี้ผมก็จะมาตีให้ดูแล้วก็จะไปซื้อเรือนะครับ แล้วก็จะไปซื้อหมวกด้วย ไปแลกเปลี่ยนเป็นหมวกกับเรือ ก็ฟาร์มได้แค่นี้แหละ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ สักทีไหม สักทีไหมปากกูเนี่ย ชอบพูดติดติดขัดขัดว่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ขอคนละ1ไลค์พอ ถ้ากดแล้วก็ไปเลย แค่นั้นแหละ เราก็จะฟาร์มกันมาได้แล้วขอเปิดดูของก่อน อุ้ยอีกอันเดียว ใช่ป่าว แค่อันเดียวเท่านั้น ไม่ drop ไหมวะ นี่ครับคอมโบคอมโบคอมโบคอมจอยนี่เป็นไง
ตบกูยังลูก ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
ไม่ drop โหอีกอันเดียวเอง เราก็ต้องใช้ปืนพิษ ไม่ไง คอมโบคอมโบคอมจอยนี่โดนเรียบร้อย drop
มันจะหอมฉุย
นี่คือเสียงสวรรค์ นี่ 1,500เรียบร้อยครับ เราก็จะไปแลกกันเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เราก็จะวาร์ปไปเลยนะครับ เพราะผม save ไว้อยู่แล้ว ก็ไอตัวนี้เลยนะครับ กว่าจะได้ ฟาร์ม2วันได้1,500 what fuck นี่เราก็ซื้อเรือไปก่อน 1,000 นี่ที่โคตรแพง ซื้อได้แล้วครับเรียบร้อย ต่อไปก็หมวกแซนต้า ไม่รู้ว่าบวกอะไร แต่น่าจะของกาก ไม่รู้แลกทำไม มีติดรหัสไว้ก็ดีเหมือนกันนะ ของกากนั่นไงกูว่าละ ใช้ ไม่เห็นเหี้ยอะไรหัวใหญ่เกินเนี่ยโผล่มาแค่นี้ โผล่มานิดเดียววัดฟัก เราก็จะมาซื้อเรือให้ดูนะครับ นี่อยู่อันสุดท้าย 5,000 น่าจะขายเรือเร็วนะ เนี่ย น่าจะเป็นเรือเร็วเลยแหละ เรือเร็วแบบอีเวนต์ เห็นว่านั่งได้3คน โอ้ยมีเสียงเพลงด้วยนะ <laughs> มีเสียงเพลงด้วย เราต้องมาอยู่ใกล้ๆเราต้องซูมมาใกล้ๆ เนี่ย ได้ยินเสียงเพลงคริสต์มาส โอ้ยไอ้เหี้ย ฮะ ถอยหลังเสียงเพลงกลับเหรอโอ้ยเฟี้ยวว่ะ ใช่เปล่าวะ เสียงเพลงคริสต์มาสโคตรเท่ เราก็นั่งฟังเพลง ชมบรรยากาศไป มันก็จะเป็นเรือเร็วเลยนะ ก็น่าจะเร็วเท่ากับ เกมพาร์ทเลยเปล่าไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเร็วเท่ากัน แต่อันนั้นน่ะนั่งได้แค่คนเดียวอันนี้นั่งได้3คน โคตรตึง แล้วเราก็ขี่วนฟังเพลงไปนี่แหละครับ ชิลดีบรรยากาศ หมายถึงในเกม ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์นะครับ ก็เห็นแล้วล่ะแบบคอมเมนต์สอนคอมโบอะไรเงี้ยก็ ผมจะเปลี่ยนผลยังไงอ่ะเฮ้ย เล่นผลมังกรอยู่ เอาติด ฮะ ขับเรือออกไม่ได้วัดฟัก เอ้า อะไรอ่ะ ยิงเรือทิ้ง เป็นเรือเร็วเลยนะเอาไว้แบบ เป็นเรือฟรีอ่ะแต่มันเร็วอ่ะ สำหรับคนที่ไม่มีตังเติมเกมพาสอะไรเงี้ย เช่นผม ชอบเลยของชอบเลยของฟรีอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้รถติดไม่ใช่ดีเรือติด แต่แม่งก็ออกไม่ได้ด้วยนะประเด็น หมุนพวงมาลัยเล่นไปงั้นเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงเพลงนะประเด็นเลย แค่หมุนพวงมาลัย แค่หมุนพวงมาลัยแม่งก็ได้ยินเสียงเพลง <laughs> เฟี้ยวดี มีแบบ เฮ้ย มันเท่นะ เรือเร็วเนี่ย แบบมีดนตรีให้เราฟังด้วย เนี่ย นั่งข้าง โอ้ย แล้วก็นั่งข้างอีก เนี่ย นั่งข้าง แล้วก็นั่งข้าง สองข้างได้ แล้วก็นั่งตรงกลางได้ เนี่ย ไอ้เหี้ย ขออภัยในความคำหยาบ เอ้ย นั่นแหละ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
แต่มันเฟี้ยวจริง ต้องหาเอามาติดไว้นะ ติดรหัสไว้ใช้อะไรเงี้ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ ขอคนละ1ไลค์ 1คำจอย เอ้ย ไม่ใช่ คอมโบคำจอย เออ นั่นแหละ นี่ แจกคอมโบ1ก่อนไป นี่ ตึงไป ปุ๊บปุ๊บปั๊บ นี่ไง โคตรเร็ว ไม่ทำได้ไง ปุ๊บ นี่ยังไม่หมดนะ ตายแล้ว 21,000 นี่ เพิ่มไปอีก 2 skill แตก บอกเลย ฝากไว้ให้คิด นี่ คอมโบหมัดใหม่ เออ หมัด หมัด เออ นั่นแหละ หมัด เออ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอคนละ1ไลค์พอ บาย ไปละ